สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูผักสดที่เราไปซื้อมานะคะ ไม่ทราบเขาเรียกผักอะไรเนาะคะนี่ สวยงามค่ะ เราชอบนะคะ พอดีเราไปเจอผักที่เขาแบบถูกมากเนาะ ก็อันนี้ยี่สิบโคนเนาะยี่สิบโคนเราได้มาสี่หัวใหญ่ๆเนาะนี่ สี่หัวใหญ่ๆเลยนะคะ ก็นี่นะคะ เราก็ นี่ค่ะ ได้มาสี่หัวใหญ่ๆเลยค่ะ เราก็จะมาแช่ล้างด้วยน้ำหมักเนาะนี่ เราก็จะมาทำหลากหลายเมนูเนาะจะจิ้มน้ำพริกก็ได้ จะผัดน้ำมันหอยก็ได้ จะผัดหมูเค็มก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เราก็มีแผนที่จะจิ้มน้ำพริกค่ะวันนี้ นี่นะคะ เราก็ไม่ไม่รู้เขาเรียกผักอะไรเนาะแต่เรานี่นิยมค่ะ เราชอบนะคะ เพราะว่า เขาจะอร่อยมากค่ะ เราก็กินแทนกวางตุ้งได้นะคะนี่ค่ะ สวยงามค่ะ สวยงามมาก แล้วก็ถูกด้วยยี่สิบโคนนี่ถูกมากนะคะนี่ เราปลูกเองไม่ได้ค่ะ ก็เลยต้องซื้อนะคะ นี่ค่ะ สวยงามเราจะทำเป็นก๋วยเตี๋ยวผักก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยนะคะ นี่นะคะ สุดยอดค่ะ ก็วันนี้ก็พามาชมผัก ตัวนี้นะคะ เราก็ไม่รู้เขาเรียกชื่ออะไรเนาะนี่ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ